เตรียมตัวไปเจอกับการกระจายแหล่งข้อมูลมือถือที่ใหญ่ที่สุดของปีนี้ Thailand Mobile Expo 2025 กำลังจะเปิดตัวอีกครั้งในงานนี้ จะมีกองทัพของสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุด จากแบรนด์ชั้นนำที่มากกว่า 100 รุ่น ที่จะเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบสำหรับความต้องการของคุณ พร้อมกับโปรโมชั่น และดีลที่สุดๆ ที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้คุณได้เป็นเจ้าของแท็บเล็ตใหม่อย่างง่ายดาย วันนี้ทรุยดีเราได้รวบรวมแท็บเล็ตที่น่าสนใจที่จะเจอได้ในงานนี้มาดูกันว่ารุ่นใดจะเป็นที่นิยมที่สุดในครั้งนี้ iPad รุ่น 11 นิ้ว 2025 ชิป A16 iPad รุ่น 11 นิ้ว 2025 เป็นแท็บเล็ตที่มีคุณภาพ และความสามารถที่สูง ด้วยชิป A16 ที่เร็ว และทรงประสิทธิภาพทำให้การสร้างสรรค์ หรือการทำงานสะดวกสบายบนจอภาพ Liquid Retina ขนาด 11 นิ้วที่สดใส และคมชัด พร้อมกล้องหน้า 12 MP พร้อม Center Stage ในแนวนอนที่ช่วยให้การประชุมออนไลน์เป็นไปอย่างราบรื่น และยังรองรับการเชื่อมต่อที่รวดเร็วผ่าน Wi-Fi 6 อีกด้วยนอกจากนี้ยังรองรับการใช้งานร่วมกับ Apple Pencil USB-C และ Apple Pencil รุ่นที่ 1 ทำให้เป็นอุปกรณ์ที่ครบครันและสมบูรณ์แบบทั้งด้านขนาดประสิทธิภาพ และคุณสมบัติพื้นฐานและราคาเปิดตัวเริ่มต้นของ iPad A16 คือ 12,900 บาท Samsung Galaxy Tab S11 Ultra 14.6 นิ้ว Samsung Galaxy Tab S11 Ultra เป็นแท็บเล็ตระดับ Ultra Premium ที่มีขนาดเฉียบเพียง 5.1 มิลลิเมตร แต่มีพลังที่เหนือระดับด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ 14.6 นิ้ว Dynamic AMOLED 2X ที่สว่างและคมชัดยิ่งขึ้น พร้อม Galaxy AI ที่ช่วยสรุปเนื้อหาที่ซับซ้อน และสร้างสรรค์ได้ง่ายดายตอบโจทย์การทำงานแบบมืออาชีพ ด้วย Samsung DeX และ S Pen ทรงหกเหลี่ยมรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์การจดบันทึก และการจัดการแอปที่รวดเร็ว ทำให้เป็นอุปกรณ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับทั้งการทำงานการสร้างสรรค์ และความบันเทิงระดับสูงสุดราคาเปิดตัวของ Samsung Galaxy Y Tab S11 Ultra 14.6 นิ้ว คือ 46,900 บาท Samsung Galaxy Tab S10 Lite 5G Samsung Galaxy Tab S10 Lite 5G เป็นแท็บเล็ตที่คุ้มค่า และรองรับการเชื่อมต่ออนาคตมีจุดเด่น อยู่ที่หน้าจอ TFT ขนาด 10.9 นิ้ว ที่ให้มุมมองกว้างสำหรับการรับชมสื่อ และทำงานขับเคลื่อนด้วยชิป OCTA Core ที่ความเร็วสูงสุด 2.4 GHz พร้อมแรม 6 GB และความจุ 128 GB ทำให้เป็นแท็บเล็ตที่คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพสูงรองรับ S Pen สำหรับการจดบันทึกและสเก็ตภาพได้อย่างเป็นระเบียบและสำคัญ คือรองรับการเชื่อมต่อ 5G ทำให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ต ได้รวดเร็วแบตเตอรี่ความจุสูงถึง 8,000 mAh ที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันราคาเปิดตัวของ Samsung Galaxy Tab S10 Lite 5G คือ 15,990 บาท Xiaomi Pad mini Xiaomi Pad mini เป็นแท็บเล็ตที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่กระทัดรัดขนาด 8.8 นิ้ว ที่สะดวกสำหรับการพกพาแต่ยังมีประสิทธิภาพระดับสูงจากชิป MediaTek Dimensity 9400 กระบวนการผลิต 3nm และขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Xiaomi HyperOS ที่มีหน้าจอความละเอียด 3K อัตรารีเฟรชสูงสุด 165 Hz ที่ให้ภาพลื่นไหลคมชัด พร้อมรองรับ Xiaomi Focus Pen ที่ให้ความหน่วงต่ำ และมีฟีเจอร์ AI ที่ล้ำสมัยมากมาย เช่น Google Gemini และ AI Writing เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแบตเตอรี่ความจุ 7500 mAh และระบบชาร์จ เร็ว 67W HyperCharge ทำไม ห่อเป็นอุปกรณ์ที่ครบเครื่องทั้งความแรงและความสะดวกในการพกพาราคาเปิดตัวของ Xiaomi Pad mini คือ 12,990 บาท Xiaomi Pad 7 Xiaomi Pad 7 เป็นแท็บเล็ตที่มอบประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับทั้งความบันเทิง และการทำงานด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 3 ที่รวดเร็วทันใจมาพร้อมหน้าจอคมชัด 3 2K อัตรารีเฟรชสูงถึง 144 Hz และรองรับ HDR ความสว่างสูงสุด 800 nits ทำให้มีประสบการณ์ภาพที่สวยงามดื่มด่ำเสริม ด้วยลำโพง 4 ตัวรองรับ Dolby Atmos เพื่อเสียงรอบทิศทางขับเคลื่อนด้วย Xiaomi HyperOS ที่มาพร้อมฟีเจอร์ Xiaomi Hyper AI สำหรับการทำงานอย่างชาญฉลาดในโหมด Workstation และมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 8850 mAh พร้อมระบบ 4 15W Turbo Charge ที่ชาร์จได้อย่างรวดเร็วทำให้เป็นแท็บเล็ตที่ครบเครื่องสำหรับทุกกิจกรรมราคาเปิดตัวของ Xiaomi Pad 7 คือ 1990 บาท Redmi Pad 2 Redmi Pad 2 เป็นแท็บเล็ตที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงได้อย่างคุ้มค่า และจัดเต็มด้วยหน้าจอ 11 นิ้วความละเอียด 2 5K ที่คมชัดระดับคริสตัล พร้อมอัตรารีเฟรช 90 Hz และ Adaptive Sync ที่ลื่นไหล และมีฟีเจอร์จอถนอมสายตาที่ผ่านการรับรองจาก TUV Rheinland ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G100 Ultra ที่ให้ประสิทธิภาพที่ทรงพลังสำหรับการใช้งานประจำวัน และการเล่นเกม รองรับลำโพง 4 ตัวพร้อม Dolby Atmos สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนเพื่อเสียงที่ดื่มด่ำสมจริงแบตเตอรี่ความจุสูง 9,000 mAh ที่ใช้งานได้ยาวนานและดีไซน์ตัวเครื่องโลหะแบบชิ้นเดียวที่ให้ สัมผัสหรูหราเกินราคาราคาเปิดตัวของ Redmi Pad 2 คือ 4,999 บาท OPPO Pad SE Oppo Pad SE เป็นแท็บเล็ตที่ออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์ความบันเทิง และการใช้งานในครอบครัวที่สบายตาและยาวนานด้วยหน้าจอขนาด 11 นิ้วความละเอียด 1920x1200 อัตรารีเฟรช 90 Hz ที่ให้ภาพคมชัดลื่นไหล และมีฟีเจอร์หน้าจอถนอมสายตาที่ผ่านการรับรองจาก TUV Rheinland มาพร้อมลำโพง 4 ตัวขนาดใหญ่ พร้อมเทคโนโลยี Omnibiling Sound Field เพื่อเสียงที่ดื่มด่ำแบตเตอรี่ความจุสูง 9340 mAh และรองรับชาร์จไว 33W SuperVOOC สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าทำให้ใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 11 ชั่วโมงมีผู้ช่วย AI อัจฉริยะ Google Gemini และโหมดจัดแต่งพิเศษสำหรับ AirDock พร้อมความสามารถในการเชื่อมต่อและแชร์ข้อมูลกับอุปกรณ์อื่น ได้อย่างง่ายดายราคาเปิดตัวของ OPPO Pad SE คือ 5,999 บาท HUAWEI MatePad SE 11 HUAWEI MatePad SE